พี่น้องครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม อะไรวะ โปเกมอนนะครับโอเคนะครับแล้วก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ ก็นะครับผมก็ซึ่ง นี่เป็นคลิปแรกของผมนะครับ ที่ผม งานนั้นได้ครับผมก็ได้เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่นี่ก็เป็นคลิปแรกของผมนะครับ ที่ผม จะเล่นเกมนี้นะครับ ก็ หา พวกตัวนี้นะครับก็ หาพวกตัว เรเซอร์ นี่นะครับ มันก็จะเป็น พวกตัวแบบนี้นะครับ มันก็จะ นะครับเดี๋ยวผม เล่นไม่ได้ระหว่างไม้นะครับ ก็ตัวผมจะโหดหน่อยนะผมเลเวล8เลเวล3มันก็จะกากนะครับ แต่ตัวผมนี่ก็จะเก่ง ก็ โอเคแล้วก็จะไปที่แมป2อ้าว มันให้โจมตี ครับ ถ้าเกิดเราโดนโจมตีแล้ว เราก็ต้อง ไปที่ฮิวอย่าให้เรา อย่าโดน อย่าให้ พวกนี้โดนท่าอะไรอย่าให้พวกนี้ แบบเราโดนต่อยอะไรพวกนี้ครับ แบบโดน ต่อยมาลดเราเลือดเราก็อาจจะลดได้ แต่นี่มันใส่ท่าอะไรไม่รู้แต่ผมใส่ท่าไฟไป ก็คงจะต้องเรียบร้อยแล้วแหละ มันไม่ใช่เลเวล3นะครับมันเลเวล4ครับมันจะเก่ง นะครับ แต่ว่ามัน แต่ว่ามันจะเก่งกว่า แต่นี่เป็นเลเวลนะครับ อ้าวผมลบไปแล้วเหรอเนี่ย ทำไมลบบ่อยจังโอเค เราจะมาเริ่มกันเลย แล้วก็ นี่ดูผมใช่ไหมใช่ไหมใส่ลองตบบ้าง โป๊ะ โห อันนี้โหดดิโป๊ะทีเดียวเรียบร้อยเลย โอเค เราก็จะมาเริ่มกันอีกนะครับ วิ่งเก้าแล้ว โอ้โห skill ฮิวไหวไหมนี่ ลองขึ้นไปแถวข้างบนดูนะ มาดูอะไรอ้าว เจออีกแล้ว อันนี้มันเป็นเลเวล3เรียบร้อยนะครับ เลเวล9ไม่มีท่า โอเค เลเวล9จะไม่มีท่านะครับ ท่าใหม่แต่ก็เราเวลทำเลเวลถึงเลเวล เราทำเลเวลถึงเลเวล10นะครับ มันจะเก่งมากเลยนะครับ เลเวล10ดีเลเวล10นะครับ มันจะทำได้เก่งมากเลยนะครับ โอเคครับ เราก็จะมาที่ ตรงนี้ครับเป็น ห้องนี้นะครับเป็นห้องอะไรที่เขาเรียกว่า โอเคนี้ดีกว่า ตรงนี้ผมก็ไม่ได้เล่นเท่าไหร่นะครับ ก็มันเป็น โอเคครับ ถ้าผมเข้าได้นะครับ มันก็จะ เนี่ย จะให้เรา เล่นอะไรอย่างนี้เลย เพราะว่ามันนี่ครับ แล้วก็ เรายังไม่ผ่านด่านบทแรกนะ 2ครับ ซึ่งบทที่2นี่ผมก็นั่ง เล่นมานะเราจะไปต่อสู้กันในคลิปนี้ จะลงมาตรงนี้เลย มันกระโดดได้นะครับ ถ้าคนอยากเล่นนี่เหมือนกับ มันจะ เหมือนกับไม่มีโหลดให้มั้ง เราจะไม่สามารถโหลดใน Play Store หรือว่าใน อันนี้ได้นะครับผมก็ ที่ผมเองนะครับไม่ทำมาแต่ผมก็ให้เพื่อนผมส่งให้แหละ นี่ผม ส่งให้ผมก็ ตั้งแต่วันจันทร์แต่ผมมาอัดวันพฤหัสนะครับ ก็ มันก็ นี้นะครับเพิ่ง อัดแล้ว อัดไป เพิ่งคลิปแรกนะครับ ก็2คลิป อันนั้นมันอัดไม่ได้นะครับอ้าวอะไรเนี่ย โอเค เราก็จะมา นี่ครับมันจะโจมตีเราได้แล้วเห็นไหม เราก็พ่นไฟออกได้แล้วก็พ่นไฟออกได้ โอเค เดี๋ยว ถ้าวันไหนผมว่างผมจะอัด Minecraft มาเพิ่มเติมนะครับ ก็นะครับ จบ ที่เลเวล2เลเวล นะครับ เอากดผิดนะ โอเคไปเลย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราค่อยนี้ใหม่ มันทำอะไรอ่ะจะทำอะไรโอ้โห โอ้ลดมาแค่น้อยมากครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็จะมา ตบหนึ่งสองตบ เอาเรียบร้อยเหรอ ทำไมเรียบร้อยไวอ่ะ นี่โอเค เราก็จะมา แค่นี้ก่อน โอ้โห นี่ไม่เจอเหรอเนี่ย เรื่องเราเวล3ไม่ก็เก่งอยู่ วันนี้ก็ออกไปจากห้องนี้ ไม่มีของ ไม่ใช่เหรอ ไปอีกทีนึง ของเราก็ไม่อยาก ผมก็จะมาหาแถวนี้แหละ ก็แถวนี้แน่นอน รถบ่อยนะครับ มันก็ เจอบ่อยมากเลย แล้วก็ 40ไม่ใช้ ไม่รู้คืออะไร ท่านะครับ มันไม่ใช่ท่าโจมตีเลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไร แต่ที่รู้อะ ผมจะใช้อันนี้ไปก่อน อีก2อันเพราะมันใช้ได้2อันนะครับ อีกอันนึงที่ผมไม่แน่ใจมันคืออะไรอ้าว level up อีกแล้วเหรอ เวล10แล้วโอ้โหมีท่ามาใหม่เยอะเลยเหรอ เราไม่มีอ้าวเจออีกแล้วเหรอ สงสัยจะไม่มีท่ามาใหม่เลยเหรอ อือหือ ลดไปขีดเดียว โอเค จะมาเล่นกันต่อเลย จะมาหาในดงนี่แหละดงใหญ่ๆมันจะมี ตัวแบบ อันนี้ผู้หญิงรู้เลย ทำไมมันมีแต่ตัวแบบนี้อ่ะไม่มีตัวผู้เลยเหรอ โอ้โหไม่แล้วขึ้นไปอีกแล้วเหรอ ขึ้นไปเลย เดินไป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  เดินไปเดินไปเดินไป นี่นะครับนี่ มาคุยเลย จะเอาตัวมาละ yes โอเคนะครับนี่ก็เป็น นะครับดราก้อนบอลผมที่อยู่ตรงนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับเอ็กซเรย์ เพิ่มเลือด แล้วก็เอ้ยนี่โน ผมกดผิด โน โอเคไปละขอบคุณ เรามาดูห้องนี้บ้างนะครับ ห้องนี้สองห้องนะครับ ระหว่างห้องแรกกับห้องสองนี่ห้องแรกนะครับ ไอ้ที่ห้องสองมันเป็นห้องอะไรไม่รู้ครับ ของคุย ไม่รู้โอเค เราจะลองมาคุยกันแบบนี้บ้าง เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ เอ๊ะอะไรอ่ะ โอเค โอเคนะครับ ก็ เอาผมนี้ด้วยมันมีให้โจมตี ก็เป็นห้องเดิมอยู่ไม่ให้โจมตีผมจะโจมตีคุณ โอเคผมก็อันนี้ก็ โอเค อันนี้ก็จะ มาแล้วครับ นี่ครับ อัพเลือดมาใหม่ โหดเลย ยังโหดอยู่เลย โอเคก็เราไปอยู่ห้องเหมือนเดิมครับ เราเรียกกับ ตึกตึก โอเค เราก็จะ เช็คกัน เดินบ้างเอ้ยอันนี้ยังไม่ได้โจมตี เราต้องโจมตีให้หมดครับ นี่คือผมนะครับที่ผมจะอัดนะครับ ก็จะเป็น อัดผมก็อัดนะครับ นี่เป็นคลิปแรกของผมนะครับที่ผม จะอัดในวันนี้นะครับ โอ้โหเวล2เจอกับเวล4เรียบร้อยเลยครับเวล2เวล1นี่ เรียบเลย อัพยาไว้ก่อนแรก อันนี้ก็โอ้โหเวล4ไม่น่าเชื่อ นี่ก็เป็นแดงแรกนะครับที่ โอ้โหเวล10แล้วครับ นี่นะผมก็เล่น ได้ แล้วนะครับ รีบขุดตอนนี้ เพราะว่าจะ ยังไม่เกิด ต้องหาของแล้วก็ขุด โอเค ถ้าเราสู้ตรงนี้จบแล้วเรา save เราก็ไปที่ห้อง ก็ ในเกมนี่ผมขอจบคลิปนะครับ ก็ เดาสองเจอทีเดียวเรียบร้อยครับ โอเคแล้วก็จะเข้าบ้านกันแล้วก็จบปิดคลิปนะครับ แต่เรานี่ใช่ปะ ไป แล้ว โอเคนะครับผมก็จะทำการ save ไปเลย เห็นไหมก็จะมีรูป save ขึ้นมาแล้ว เท่านี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ